สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกกูทุกคนเด้อทุกทุกท่านเลย เอฟ ซี เด้อ ฮานอยวันที่สิบเอ็ดผ่านพ้นไปแล้วเนาะเป็นจังไดเนาะ เอฟ ซี ผู้เขามาติดตามผู้เขามาส้มมันของปูขุน ได้วิ่งได้ลูดกันอยู่เลยตี้ละเนาะ มีแตกให้อยู่ เฉพาะกิจก็ได้วิ่งหนึ่ง พิเศษลับ ส่งสิบหกพันรวยเด้อของปูขุน พิเศษลับ แล้วก็ ปกติคือสามสี่ เขาเป็นสี่สาม ได้ได้ ได้ตัวกลับเนาะ แต่ว่าวิ่งก็ได้หกอยู่ วี ไอ พี ก็วิ่งได้สี่อ้าว เป็นว่า ไปได้เนาะได้ค่า น้ำปูน้ำปลาค่า ปลาถุงปลาทูกันอยู่ละตี้เนาะ เอฟ ซี เนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาติดตามก็ได้ นี่คือเอามายืนยันนี่ของวันที่สามสิบเอ็ด ต่อไปวันที่หนึ่งสิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ หลายๆแน่ยอดไลค์ยอดแชร์ของท่านก็คือ กำลังใจของผู้คนน่ะยอดไลค์ยอดแชร์หนึ่ง ไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งก็คือกำลังใจนั่นแหละเขามาไปเรื่อยๆก็ว่า เดี๋ยวนี้กำลังมี เอฟ ซี เขามาเบิ่ง ขยับขยับเข้ามาแน่แล้วละ ให้กำลังใจกันเด้อ แต่ว่าต่อไปกะ รอบต่อไปนี่สิว่าให้สามตัวให้แต่สองตัวอย่างเดียวบาดนี้บ่มีสามตัวมันบ่ค่อยแตก เอาแต่สองตัวก็พอดอกเนาะได้สองตัวก็รวยได้แล้วได้แล้วล่ะ อ้าวเป็นจังไดก็เข้ามาชม มาเบิ่งเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ทางช่องก็ให้เป็นแนวทาง เลขเบอร์มันที่มาตัวใดก็บ่มีผู้ใดหูจักดอก แต่ว่ามันเป็นเลขคำนวณเนาะ มันก็มีหลายตัวแน่เอ้ามันสิเป็นตัวใดก็เข้ามารับชมรับฟังได้แล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ วันที่หนึ่ง อ่า อันนี้คือวันที่หนึ่งพ่อย่อเนาะ เฉพาะกิจมาแล้วมาแล้ว จับคู่เลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา จับคู่ หนึ่งสอง สามแปด สามแปด ส่งสิบหกผ้ารวยเด้อมาเขามาเบิ่งมาส้มกัน หลายๆ มากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจปูขุนเด้อ กับบ่หลุดบ่นั่นจักเทียดอก พ่อคำกันไปได้เยอะเนาะของ ฮานอยก็ได้ สี่รอบก็ได้สามรอบ ได้สองรอบอยู่ถือว่าผ่านเนาะ เอฟ ซี เนาะ เจ็ดหนึ่ง ถือว่าผ่านไปได้ เก้าสอง ถือว่าไปได้เลยไปถึง ไปถึงดวงดาวได้เลย เจ็ดแปด เจ็ดแปด กับตัววิ่ง บ่มีสามตัวบาทนี่เศร้าสามตัวลงแล้ว มันบ่มีจักเทีย วิ่ง เก้าสอง เก้าสอง สามตัวไม่มีสักทีก็เลยไม่เอาลงแล้วปล่อยแล้วปล่อยมือว่างจากสามตัวไปแล้ว นี่คือตัววิ่งเก้ากับสอง กลมเด่นกับเก้าสอง กลมเด่นเก้าสอง ตัวร่องซ้ำร่องกับหนึ่งเจ็ดไอ้เจ็ดหนึ่ง พิเศษ มาแตกน้ำเขานอน รอบนี้ พิเศษ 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 สองสาม สองสาม สามศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์สามเจ็ด สามเจ็ด สามเก้า สามเก้า แปดเก้า แปดเก้า สามแปด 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 เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ วิ่ง ตัวนี้น้อยสุดเทียเลยวิ่ง สามแปด เลี้ยหน่อยๆเอ๊ะเลี้ยหน่อยๆก็เขียนคือเก่านั่นล่ะวิ่งสามแปด ขยายทั้งพุ่นมาแคบทั้งพี่ฮะ บ่เป็นหยังน้อย เอฟ ซี เนาะเข้าใจเนาะ เห็นอยู่ อันนี้เด้อเลขวิ่งขีดล่างไว้ให้ กลมเด่นกับสามแปดนี่แหละ สามแปดกลมเด่น ตัวร่องกับสามเกต ปกติ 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 เก้าแปด เก้าแปด แปดเจ็ด แปดเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ สองสาม สองสาม สามสี่ สามสี่ ศูนย์สี่ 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 วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่ ก็วิ่ง กลมเด่นกับสามสี่ ตัวร่องกับหนึ่งสี่ สี่แล้วก็ วี ไอ พี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เก้าแปดแปดเก้า แปดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าสาม เก้าสาม ศูนย์แปด ศูนย์แปด หกเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง เจ็ดสี่ วิ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่วิ่ง กลมเด่นกับเจ็ดสี่ ล่องศูนย์หนึ่ง สิบหก ผ้ารวย ผ้ารวย รวย channel channel ตัวน้อยๆของเจ้าดอกอยู่หนาพิมพ์ก็มีอยู่เนาะหนา พิมพ์ก็มีอยู่ซื้อช่องก็ได้ ปูขุน อันนี้เป็น ตำแหน่ง โทร โทรศูนย์ หนึ่ง ห้วยศูนย์หกนะหก บ่เป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหกสาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้วก็ได้มาเบิ่ง ฮานอยกัน มื้อนี้มื้อวันที่ สามสิบเอ็ดนี่ก็ ไปได้อยู่สามน้อย เข้าสามน้อยแตกหนึ่งน้อย วิ่งได้วิ่งสองน้อย <coughs> ห้าน้อยวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฉพาะกิจก็มีหนึ่งสองสามแปด สองสามเจ็ดหนึ่งเก้าสองวิ่ง เก้าสองเจ็ดแปดวิ่งเก้าสอง กลมเด่นกับเก้าสองร่องกับเจ็ดหนึ่ง พิเศษ สองสามสามศูนย์สามเจ็ด สามเก้าแปดเก้าสามแปด เก้าศูนย์วิ่งสามแปด กลมเด่นกับสามแปดร่อง สามเจ็ด ปกติ เก้า แปด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม สี่ ศูนย์ สี่ วิ่ง สาม สี่ กลมเด่นกับสาม สี่ ล่อง หนึ่ง สี่ วี ไอ พี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด หก เจ็ด วิ่งเจ็ดกับสี่ กลมเด่นกับเจ็ดสี่ล่องกับศูนย์หนึ่ง กะของวันที่หนึ่งเด้อนี่เด้อของวันที่หนึ่งที่ สิถึงนี่ละให้ เอฟ ซี ตัวได้มักกะจัดตัวได้คัดกะผ่านละทางช่องให้เป็นแนวทาง ในการรับชม แล้วก็ว่า ให้ผู้ใด มักกะจัดไปเลยคัดกะผ่าน สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคน ของทางช่องสิบหกพารวย Channel นอนหลับฝันดีมื้ออื่น มีโชคมีลาภใหญ่ๆเด้อของรัฐบาลมีนำ รัฐบาลก็ได้นำมื้ออื่นเด้อ รัฐบาลแล้วก็ต่อฮานอยกันร่ำร่ำรวยๆกันทุกคู่ทุกคน สำหรับมื้อนี้ ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดี